ว้าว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 สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Red Duck Channel ครับก็กลับมาพบกับผมอย่างเช่นเคยครับซึ่งวันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Laplace M ก็บางคนครับก็เล่นมาได้วันสองวันแล้วครับก็ลงไอ้เจ้าดันสมบัติลับมังกรอ่าที่เราต้องไปเก็บไข่มังกรมาใช่ไหมแล้วก็ให้มังกรมาพ่นไฟใส่อ่าไออันนั้นแหละนะครับบางคนก็สงสัยว่าทำไมเพื่อนเรามันไม่ช่วยกันเลยอ่ะไม่ช่วยกันเก็บไข่เลยครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีครับ หาเพื่อนลงที่เป็นงานครับแล้วก็วิธีการลงดัน สมบัติลับมังกรครับซึ่งไม่ยากเลยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมจัดปาร์ตี้เป็นครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โย อ่าครับก่อนอื่นเลยเราก็กดที่อาณาจักรใช่ไหมแล้วก็ไปที่สมบัติลับมังกร กดที่ไป แล้วก็กดที่รวมทีมนะกดสร้างทีมเองเลยครับกดสร้างทีมเองเลยแล้วตรงนี้ก็พิมพ์อะไรก็ได้แล้วท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับตรงรับสมัครทหารรับจ้างเนี่ยถ้าเกิดว่า เราเพิ่งสร้างมาใหม่ๆเลยเนี่ยเราต้องติ๊กตัวนี้ออกด้วยนะถ้าไม่ติ๊กออก นั่นคืออะไรนั่นคือจะมีบอทเข้ามาในทีมของเราครับ ซึ่งไอ้บอทพวกนี้มันก็จะไม่ไปเก็บไข่ให้ท่านผู้ชมหรอกอ่า แต่ว่าถ้าเกิดท่านติ๊กออกเนี่ยท่านจะมี คนที่เล่นจริงๆอ่ะเข้ามาเล่นอย่างแน่นอนอ่า ครับ ไม่เชื่อก็เดี๋ยวลองดูได้อ่าแต่ว่ามันจะค่อนข้างนานหน่อยนะเวลาการหาเพื่อนร่วมทีมอ่ะมันจะหานานหน่อยครับแต่ว่าให้ใจเย็นใจเย็นครับไม่ต้องรีบ เนี่ยถ้าถ้าเปิดถ้าเกิดเป็นคนอ่ะ เราจะต้องกดรับเข้ามาถ้าเกิดเป็นบอทอ่ะมันจะเข้ามาในปาร์ตี้เราเลย อ่าตอนนี้ผมก็หาคนได้ครบแล้วนะครับ เราก็ ลง dungeon กันเลยดีกว่ากดท้าสู้ อ๋อแล้วก็รอเพื่อนตอบรับครับ โอเค น่าเห็นป่ะรูปรูปแบบ dungeon จะจะเปลี่ยนไปครับก็คือเราจะตีไข่ได้เลยครับไม่ต้องไปเก็บไข่แล้ว ไม่ต้องไปเก็บไข่แล้ว ผมคิดว่าน่าจะใช่นะไม่น่าหรือว่ามันเปลี่ยนก็ไม่รู้ว่าหรือมันเปลี่ยนรูปแบบก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ บอกไปก่อนแต่ผมลงแบบมีคนห้าคนมันเป็นแบบเนี้ยแต่เมื่อวานยังเป็นเก็บไข่อยู่เลยแต่วันนี้เป็นอย่างนี้ ก็ลองทดสอบดูนะครับ แล้วก็แบบเนี้ยแบบว่าได้ไข่แบบดีๆทั้งนั้นน่ะ ดูดิเป็นไข่สีทองเลยอะแบบ ถ้าถ้าเกิดว่าลงกระบอดอะมันได้ของไม่ดีว่ะ ของนี่แบบลุ้นแบบโอ้โห แถมไม่มีคนช่วยเก็บด้วย มันก็จะมีเวลากำหนดนะครับ ก็คือ มันจะมีเวลาบอกอีกสองนาทีเงี้ย ยามจะมาถึง คือตอนนี้ให้เราตีไข่ไปก่อน ตีไข่เก็บของเก็บอะไรไปก่อน อ่า พอเวลาหมดเนี่ย ไอ้พวกยามเฝ้าสมบัติก็จะมา ใช่ไหม พอมาเสร็จเนี่ย เราก็คือต้อง ต้องตียามเฝ้าสมบัติครับ หรือว่าให้มังกรมันโจมตีโดนไอ้เจ้าตัวยามนั่น ไม่ถึงสองนาทีด้วยดี ถ้าเกิดเก็บครบแล้วอะ ตอนนี้ยามมาแล้วนะครับ เราก็สู้ได้เลย ต้องคอยระวังมังกรนะ บางทีมังกรมันเข้ามาตีเรา ใช้ skill ทีนี่ตายได้เลยครับ ถ้าเกิดมังกรมาเนี่ย แต่ว่า skill มันชาร์จนานอยู่ ก็พยายามตีให้ตายครับ มันก็จะปลดล็อกพวกไข่พวกนี้ มีโอกาสลุ้นได้ไอเทมสีทองนะ แต่รอบแรกที่ผมลงอ่ะไม่ได้ รอบนี้ไม่รู้จะได้เปล่า แต่ไอ้กระดิ่งอ่ะได้แน่ๆ ไหนไหม แต่ได้เป็นการ์ดทองนะ ไอ้การ์ดทองนี่ก็คือสะสมครบตามจำนวนก็สามารถที่จะเอาไปแลกของได้เหมือนกัน เล่นอย่างสบายมากโอเค ใบสุดท้ายแล้ว โอเค หมดแล้ว เห็นไหมโอ้โห ได้แต่สีทอง สิบสอง ลูก ครับ แต่ยังไม่ได้ไอเทมสีทอง แต่ได้การ์ดไอ้นี้ก็โอเคแล้วอ่ะ มันสามารถสะสมไว้แลกได้ครับโอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ท่านผู้ชมครับ ก็สามารถเอาวิธีของผมไปใช้ได้ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นว่ามีมีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมเพจผมให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับ Red Duck Channel ครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ